สวัสดีจ้าพี่น้องป้องไป ทักทาย FC อันเป็นที่รักและคิดถึงสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง ยายบล เฮ็ดหยังวะตี หลังจากที่ปรุง เนาะค่ะเนาะ ปรุงปลาร้าเรียบร้อยแล้ว ปรุงปลาร้าดิบอันนี้คือปลาร้าดิบนะคะอันนี้คือปลาร้าเขาจะคั่วทำการให้มันเป็นปลาร้าสุกนะคะ ไฟเดี๋ยวดูไฟด้วยนะคะไฟเขาก็จะเอาประมาณ ไฟอ่อนๆนะคะ แล้วเบิ่งมันเดือดบุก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 อยู่พี่น้อง มันเดือดบุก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 อยู่ เขาก็จะทำการคั่วได้พี่น้องคั่วไฟแบบ ประมาณปาน อ่อนๆถึงปานกลางอย่างสินะแต่ว่าคันมันเริ่มจะสุกแล้วเขาก็เฮ็ดไฟอ่อนๆลงนะพี่น้อง ถ้าเขาสุกแล้ว เขาก็จะมีแบบ หน้าตาออก เหนียวเหนียวนะคะมันจะออกเหนียวเหนียว ออกเหนียวนิดนึง เพราะว่าเนื้อปลาหนังปลามันก็จะเปื่อยยุ่ยเนาะ อันนี้อันอยู่ในกะมังทางนั้น อันนั้นยังไม่ทันได้ขั่วเด้อพี่น้อง ไม่ทันได้ขั่ว ช่วงนี้อากาศร้อนพี่น้องช่วงนี้อากาศร้อนยายบลก็อยากเฮ็ดเป็นแบบปลาร้าสุกนั่นแหละมันจะเก็บไว้ได้นานนะคะพี่น้องแต่ว่าถามว่ารสชาติมันเปลี่ยนไหมมันไม่เปลี่ยนนะคะรสชาติยังคือเก่าอยู่รสชาติเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ว่าเพียงแต่เฮามาทำการคั่วให้มันสุกก่อน เพื่อเป็นการที่ว่าเราจะเก็บไว้ได้นาน เนื้อปลาบางเทื่อเนื้อปลาเนาะอาจจะบ่ ท่านได้เป็นปลาร้าเต็มร้อยอย่างสี่นะ มันเก็บไปโดนปลาร้าดิบเก็บไปโดนกระยานมันมีกลิ่นโอหรือว่ามันคายเครื่องหรือว่ามัน รสชาติเปลี่ยนไปอย่างสี่พี่น้องเขาก็ จะได้ทำการมาทำเป็นปลาร้าบองสุกสินะ นะคะพี่น้อง ยายบลทายให้เบิ่ง อันนี้คือสูตรของยายบลเองนะคะ หลังจากที่เราปรุงเรียบร้อยแล้วปรุงแบบใดเอาหยังปรุงแน่ก็ตามที่ คลิปก่อนนั่นแหละนะ เฮาคั่ว หอมคั่วกระเทียมข่าตะไคร้ใบมะกรูด คั่วให้สุกเรียบร้อยเฮามาปั่นใส่กันหลังจากนั้นเฮาก็มาปรุง นะคะปรุงก็จะมีพริกป่น น้ำตาล ผงชูรสหรือว่าผงปรุงรสนะคะผงปรุงรสหรือว่าผงชูรสแล้วก็จะเป็น น้ำมะขามเปียกน้ำมะขามเปียกน้ำตาลชูรสพริกป่น แล้วก็ส่วนเครื่องก็จะมีหอมกระเทียม ตะไคร้ใบมะกรูดที่เราคั่วแล้วก็ เห็นบ่พี่น้องมันเดือด เฮาคั่วเฮาปั่นเรียบร้อยแล้วเฮาก็จะเอามา ปรุงนะคะ ปรุงใส่กันเสร็จเรียบร้อยมันก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะพี่น้องออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะยายบลเฮ็ดแต่ละเทื่อนี่ประมาณ20โลนะคะทำครั้งละ20โลหลายกว่านั้นคนบ่ไหวพี่น้องหลายกว่านั้นคนบ่ไหว เอาตามนั้นเนาะนี่แหละเอาผู้ใดสนใจอยากได้ก็สั่งมาเด้อพี่น้องเด้อถึงยายบลสิบ่อยู่ยายบลก็จะเฮ็ดใส่ตู้แพ็คไว้นะคะไม่มีเสียเด้อพี่น้องบ่เสียนะคะเก็บไว้ได้เป็นปีเลยทีเดียว คันเฮาบ่แบบว่าเปิดกินแล้ว อย่าเอาไปถิ่มให้มันโดนอากาศหรือว่าอย่าเอาช้อนที่เฮาตัก อยู่ตักกินอย่างอื่นช้อนสกปรกมาตักแล้วก็แบบ เฮ็ดให้ อันที่เหลืออยู่บูดนะคะเฮาเอาตอนที่สะอาดแบ่งออกไปกินกินแล้วปิดฝากระปุกดีๆใส่ตู้ใส่หยังเก็บไว้ให้เรียบร้อยนะคะสามารถกินได้นานพี่น้อง เอาล่ะยายบลถึงได้เฮ็ดได้อยู่ได้มาหลายปีนะคะปลาร้าบองสูตรยายบลพร้อมกับน้ำพริกปลาทูนะคะแบบใส่แมงดาบ่ใส่แมงดานะคะอยู่ได้หลายหลายเดือนเป็นปีๆก็อยู่ได้นะคะพี่น้องก็มีลูกค้า FC ขาประจำสั่งมาแบบต่อเนื่องอยู่ได้หลายปีแล้วพี่น้องช่วงที่ยายบลสิไปนอกนี่คงจะบ่มี พริกปลาทู เนาะบริการ แต่ว่าปลาร้าบองอีหยังนี่ยายบลจะเฮ็ดไว้อยู่แต่ว่าก็บ่รู้ว่าจะอยู่ได้ อันได้ขายได้โดนไปใดมันสิเบิดก่อนจังซี่นะ เพราะว่าคันยายบลเฮ็ดน่ะมันบ่พอข้าวมันก็เบิดจังซี่นะพี่น้องต้องเฮ็ดแบบต่อเนื่องอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆจังซี่แหมแต่ว่ายายบลบ่อยู่มันก็บ่ได้เฮ็ดแม่นบ่ล่ะ นี่เริ่มสุกแล้วพี่น้องถ้าสุกแล้วเนี่ยมันจะออกเหนียวๆเนาะ นี่หน้าตามันจะเป็นเหนียวๆเด้พี่น้อง ถ้าบ่สุกนี่เขาจะบ่เหนียวนะคะเขาบ่เหนียว เอาล่ะพี่น้องเอาตามนี้ล่ะเดี๋ยวยายบล ทำการให้มันเรียบร้อยก่อนเด้อพี่น้องเด้อ